เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ร้อยเอ็ด ติดตามจัดการลุ่มน้ำชี น้ำมูล เร่งระบายน้ำรับมือฝน ลดเสี่ยงอุทกภัย วันที่ 21 กันยายน 2568 ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลาง ตำบลพระธาตุ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ด ดร.สุรศรี กิติมณฑล เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำและการป้องกันอุทกภัยในลุ่มน้ำชี โดยมีผู้บริหารกรมทรัพยากรน้ำ หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายเร่งด่วน ในการติดตามสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำชีน้ำมูล ซึ่งขณะนี้เขื่อนอุบลรัตน์และเขื่อนลำปาวมีปริมาณน้ำสูง จึงต้องเร่งระบายน้ำเพื่อรองรับฝนที่จะตกเพิ่ม โดยน้ำจะไหลผ่านจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าสู่ฝายยโสธรลงแม่น้ำมูล และบรรจบแม่น้ำโขงที่ระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่งมาก ทำให้สามารถระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ประชุมได้หารือแนวทางบริหารจัดการน้ำแบบลุ่มน้ำรวม โดยมีข้อเสนอเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนอุบลรัตน์จากเดิมวันละไม่เกิน 25 ล้านลูกบาศก์เมตร อาจเป็น 35 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน เพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการลุ่มน้ำชี พร้อมเน้นย้ำให้สำรวจพื้นที่ท้ายเขื่อนและฝายร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเสี่ยงน้ำล้นตลิ่ง และจะทำข้อมูลคาดการณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 10 วัน เพื่อประเมินศักยภาพการรองรับน้ำ ลดผลกระทบต่อประชาชน ดร.สุรศรี กิติมณฑลกล่าวว่า สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูลแบบบูรณาการ โดยทำงานใกล้ชิดกับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อรองรับน้ำฝนในช่วงนี้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงอุทกภัย และดูแลความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ
ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับในกรณีที่ลุ่มน้ำชีกับลุ่มน้ำมูลเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะไปเจอที่จังหวัดอุบลราชธานีที่จะลงสู่แม่น้ำโขงก็ยังนับว่าเป็นโอกาสดีในช่วงนี้นะครับที่แม่น้ำโขงยังต่ำกว่าตลิ่งค่อนข้างที่จะมากอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการระบายน้ำที่จะสู่แม่น้ำโขงเนี่ยก็ยังมีประสิทธิภาพนะครับ ในส่วนของแม่น้ำมูลเนี่ยก็ยังถือว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่จะค่อนข้างปกติดีอยู่นะครับแต่ในส่วนของตัวลุ่มน้ำชีเองอย่างที่ผมนำเรียนนะก็คือในส่วนของเขื่อนอุบลรัตน์และก็เขื่อนลำปาวที่มีปริมาณน้ำค่อนข้างมากณขณะนี้เนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่จะต้องมีการเร่งพร่องระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์กับเขื่อนลำปาวออกมา เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของปริมาณฝนที่จะตกเพิ่ม ที่เข้ามาอีกรอบหนึ่งในส่วนนั้นในวันนี้เลยมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ามาติดตามนะครับท้ายเขื่อนอุบลรัตน์มาแล้วนะครับก็มาสู่ในลำน้ำชีก็จะมาทางที่จะฝ่ายร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็มีในส่วนของฝ่ายร้อยเอ็ดหลังจากนี้เนี่ยก็ยังมีส่วนที่จะมีลำน้ำสาขาก็คือน้ำยังนะครับที่จะเติมเต็มเข้ามาที่จะก่อนที่เข้าไป สู่ฝายยโสธรนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็เลยต้องมีการที่มาพูดคุยกันในการบริหารจัดการรับลูกกันนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยให้เป็นแบบลุ่มน้ำนะครับ ไม่ได้เป็นการบริหารจัดการแยกส่วน ก็คือในส่วนของเขื่อนอุบลรัตน์จะระบายน้ำเพิ่มขึ้น ก็จะแยกส่วนจากที่จะฝายต่างๆ เขื่อนต่างๆ ที่อยู่ในลำน้ำชีที่จะรองรับตรงนี้เนี่ยก็ต้องรับลูกกันในเรื่องของการที่บริหารจัดการที่จะดูในส่วนนี้นะครับ ก็มีการที่จะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ ณ ขณะนี้เนี่ยก็มีการแนะนำว่าเขื่อนอุบลรัตน์ควรที่จะ มีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่เดิมทีมีการขออนุมัติไว้อยู่ที่ไม่เกิน 25 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน อาจจะระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ไปถึง 35 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แต่ต้องดูเงื่อนไขของท้ายน้ำก็วันนี้ก็เลยมีความจำเป็นที่มาดูในเรื่องของเงื่อนไขของท้ายน้ำนะครับ อย่างเช่นณปัจจุบันนี้ที่ยืนอยู่ที่ฝายร้อยเอ็ดนี้นะครับ ก็มีการพูดคุยกันว่ามันมีบริเวณจุดไหนที่จะเป็นลุ่มต่ำที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะน้ำล้นตลิ่ง ในส่วนนั้นเนี่ยก็ต้องมีการทำข้อมูลในเรื่องของการคาดการณ์อย่างน้อย 10 วันนะครับ ตรงนี้เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าเขื่อนอุบลรัตน์ระบายน้ำมาแล้ว แล้วก็มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ด้วย ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยจะรองรับได้ขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำที่จะทำให้ในลักษณะที่เป็นการลดปัญหาในเรื่องของอุทกภัยที่จะเกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ